จ้ะ สวัสดีพี่น้องเฮา วันที่ 19 มีนา 2566 จ้ะ ตื่นเช้ามากะมาเข้าสวนคือเก่าแล้วพี่น้อง เปิดร้านไว้แล้วกะเลาะสวนหาแนวกินจ้ะ อากาศร้อนๆ กะหล่ำเฮาก็ยังมีกินอยู่คือเก่าจ้ะพี่น้อง ยังห่อคือเก่า กะสิบ่สมบูรณ์ บ่ใหญ่ บ่งามคือช่วงหน้าหนาวปานใดจ้ะ รสชาติกะสิบ่ดีคือหน้าหนาวปานใดพี่น้อง มันอยากหยาบๆ แหน่จ้ะ อากาศร้อนแฮงกลางเว็น ปลูกผักชีในกระถางจ้ะ ตัวนี้เกิดดีคักพี่น้อง เกิดหลายโพดจ้ะ บักพริกเป็นโรคเด้อพี่น้อง พี่น้องเฮาคอมเมนต์มาอยู่ว่าบักพริกคือเป็นสีนี้ว่าซั่น ฝั่งนี้ก็สิเป็นต้นหอมจ้ะ เตรียมสิส่งให้พี่น้องเฮาชุดต่อไปจ้ะ ฝั่งนี้ปลูกบักหุ่งไว้พี่น้องกับตะไคร้ ลงใหม่ใกล้ๆ ทางสิได้กินบ่ ฝั่งนี้ก็เป็นแปลงผักหอมจ้ะ ต้นหอมเลย ปลูกไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง พอได้ส่งให้พี่น้องเฮาไปเรื่อยๆ จ้ะ เก็บบักเขือพี่น้อง เห็นบักเขือหลายก็เก็บไปเฮ็ดกับข้าวเช้าจ้ะ มื้อนี้ เฮ็ดเมนูง่ายๆ กินจ้ะ กินคาบหนึ่ง คาบเที่ยงก็จั่งหาแนวกินใหม่อีกพี่น้อง ยามเที่ยงมาก็ตำบักหุ่งก็แล้วจ้ะ <laughs> ตำบักหุ่งกับปิ้งกบปิ้งปลาจ้ะ ง่ายๆ ยามมื้อแลงก็ขั่วหนู มื้อใดอยากต้มไก่ลาบเป็ดจั่งซี้ก็สั่งมาจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามีผู้เพิ่นขายเป็ดขายไก่อยู่จ้ะ เจ้าของเลี้ยงบ่ได้พี่น้อง เพราะปลูกผัก ปลูกแล้วมันเขี่ยจ้ะ เก็บบักนาวไปนำก่อนพี่น้อง เห็นบักนาวหน่วยใหญ่ๆ สิมาเบิ่ง พามาเบิ่งว่าสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะมื้อนี้เนาะ พี่น้องเฮาได้หยังกินเช้าแหน่เนาะ เก็บสะระแหน่ไปนำก่อนจ้ะ สะระแหน่นี่ตัดจ้ำๆ เด้อพี่น้อง ผู้ใดปลูกใหม่ ถ้ามันแตกขึ้นยาวๆ ก็ตัดจ้ำๆ จ้ะ เพิ่นสิแตกขึ้นมาใหม่งามๆ แบบนี้จ้ะ ปลูกใส่กระถางน้อยๆ ก็พอได้กินไปตลอดจ้ะ เก็บบักพริกไปนำพี่น้อง มื้อนี้สิเก็บเป็นบักพริกสีม่วงจ้ะ สิไปลองซิมเบิ่งเทื่อแรกมันสิเผ็ดแฮงสมคำล่ำลือบ่ อันนี้ก็เป็นใบกูดๆ หงิกๆ ขาวๆ คือกันจ้ะ เป็นโรคคือกัน แต่ว่าก็เป็นหน่วยคือเก่าจ้ะ ปลูกหดแต่น้ำให้พี่น้อง ปะถิ่มบ่รำไรดอก ได้กินส่ำใดก็เอาจ้ะ อาศัยว่าปลูกหลายๆ ต้นเอาพี่น้อง บักพริก เก็บหอมไปนำจ้า ส่ำนี้ก็พอพี่น้อง ล้างบักเขือจ้ะพี่น้อง ต้มไว้ ก็สิมีเน่าแหน่ บักเขือก็ได้ เฮาก็ปาดถิ่มจ้ะ คั่วบักพริก หอมกระเทียมจ้ะพี่น้อง บักพริกที่เก็บมานี่แหละ มีปลาทูอยู่ในตู้แช่ เข่งหนึ่งจ้ะ 25 บาท ทอดพี่น้อง สุกแล้วจ้ะ เรียบร้อย เอาพริกหอมกระเทียมที่เฮาคั่วไว้มาตำจ้าพี่น้อง ใส่ปลาทูลงไปจ้า ปลาทูเฮาก็แกะไว้เรียบร้อย ตำตำตำพี่น้อง เมนูง่ายๆ จ้ะ น้องธันวามักคุ้ยแฮงจ้ะ เมนูนี้ ใส่บักเขือลงไปจ้ะพี่น้อง ตำตำตำจ้า เสียงกบก็ฮ้องพี่น้อง แต่ว่าฝนก็บ่ทันตก พ่อใหญ่ไซกำลังขัดกบอยู่ ใส่ชูรสจ้ะ น้ำปลานิดหน่อย บ่ต้องใส่หลายพี่น้อง เพราะว่าปลาทูมันนัวอยู่แล้ว ตำตำตำให้เข้ากันจ้ะพี่น้อง เติมหอมลงไปจ้ะ หอมที่เฮาซอยไว้ สะระแหน่นำ ถ้ามีหอมเปรย์ก็ใส่นำจ้ะพี่น้อง แต่ว่านี่บ่มีจ้ะ ตักเสิร์ฟได้เลย เอาข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาคุ้ยจ้ะพี่น้อง โรยหน้าด้วยผักสะระแหน่เฮาอีกจ้ะ เรียบร้อยเมนูตอนเช้าจ้ะพี่น้อง ป่นบักเขือใส่ปลาทูจ้ะ ป่นปลาทูใส่บักเขือพี่น้อง แซ่บๆ เมนูนี้ ทอดเนื้อแห้งอีกจักหน่อยจ้ะ กินกับหรือว่าต้มไข่ก็ได้พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามเด้อจ้ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า